ครับตามติดชีวิต น้องพันธุ์ <laughs> แทนน้องพอส อี พี ที่สองครับจากการว่ายที่สระว่ายน้ำแล้วก็มาดูน้องพันธุ์ ออกกำลังกายฟิตเนสนะฮะ โตขึ้นจะได้มาได้ด้วยตัวเองนี่หรือมากับแฟนใช่ไหม ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าจะทำสำเร็จไหมในการออกกำลังกายว่ายน้ำหนึ่งชั่วโมงออกกำลังกายจากฟิตเนสอีกหนึ่งชั่วโมง ครับก็มาถ่ายทำกันต่อครับตอนนี้ก็น้องพันธุ์ก็ ลองทุกสิ่งอย่างนะ <laughs> ของฟิตเนสนะครับ
เก่งมาก
นี่เขามีฟิตเนสนะฮะแล้วก็สระว่ายน้ำให้เล่น
เก่งมาก
ก็จะติดป้ายนะฮะก็คือเว้นระยะห่างนะครับ ในการเล่นนะฮะ งดใช้งดใช้นะครับเล่นได้สลับสลับกันนะฮะ เพื่อจะ safety นะฮะในส่วนของโควิด
น่ากลัว
โอ้โหดูฮะ ไหวไหมไหวไหม โอ้โหกล้ามขาขึ้นเลย กล้ามฟันขึ้นเลยยิ้มได้กล้ามฟันขึ้นโอ้โห กล้ามฟันหล่อขึ้นเลยฮะ ตรงนี้ก็ที่เล่นก็ไม่ไม่ได้ว่าใหญ่นะฮะ ก็ยังพอเล่นได้นะฮะ ตอนนี้ฝนตกหนักเลยครับก็เลย เล่นรอนะฮะขี่มอไซค์มานะครับก็เลย เล่นฟิตเนสรอนะแอร์เย็นมากแอร์เย็นฉ่ำเลยนะฮะในห้องนี้ ครับคุ้มนะฮะจริงๆมีซาวน่านะครับ ไม่ได้ถ่ายทำให้ดูนะมีสองห้องนะครับ ตรงนี้ก็คุ้มตรงนี้แหละครับ condo นี้นะ <laughs> ครับก็น้องพอสกับพี่เฟกไม่ได้มานะครับ ก็เลยถ่ายทำเลยนะครับ อี พี ที่สองก็ต่อจากการว่ายน้ำเลยนะครับก็เราไม่รอน้องพอสแล้วนะฮะ กับพี่เฟกแล้วอ่ะดูพี่พันธุ์
หนูยกอัน
ต่อไปเดี๋ยวพี่พันธุ์ก็จะอยู่ใน อี พี ของ อยู่ใน Pos Day นี่เป็นพัน Pos Day พัน Pos Day ใช่ไหม ครับก็ เดี๋ยวจะให้ลองฝึกเล่นอันอื่นดูอ่ะไหนพันมาตรงจักรยานที่ลูกเร็ว นี่ก็ได้ปรับขนาดนะฮะให้เหลือแค่ สิบ สิบโลอ่า ปั่นจักรยานนะฮะ รู้สึกว่าเขาเซตไว้ของผู้ใหญ่หมดเลยนะครับน้องพันธุ์ไม่สามารถที่จะ อ่าเล่นได้ <laughs> ใช่ไหม แต่ก็จะพยายามนะฮะ พ่อก็ยังไม่ได้ปรับให้นะเพราะว่าพ่อถ่ายแต่วิดีโออยู่ นะฮะเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบนอก จริงตรงนี้ออกได้นะฮะ
อย่าเปิด ว้า
นี่ออกไปก็จะเจอโอ้โห ฝนตกเปียกเข้ามา สาดเข้ามา ฝนสาดเข้ามาครับก็เลยออกไม่ได้อันนี้ก็ บรรยากาศรอบนอก นะฮะข้างล่างนะฮะก็ยังมีคนว่ายน้ำอยู่ นะครับ
มันต้องใส่แล้วนะ
โอ้ดูท่าไป ต้องนั่งแบบข้างล่างนะเนื่องจากเบาะกับตัวไม่พอดีกันแล้วเมื่อไหร่จะสูงนะฮะสูงปีนี้ไหมฮะ
เฮ้ย
ไม่ค่อยกินนมครับแต่แข็งแรง แบบไม่กินนมนะฮะ
ปรับได้
ไม่ค่อยกินอะไรมาก
ปรับได้พ่อปรับได้
ปรับได้ครับตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูน้องพอน้องพอสว่าน้องพันปั่นกันนะฮะกันต่อนะครับมาชมกันต่อนะฮะ ปรับแล้วนะแต่ว่าขาไม่ถึงไหนพันปั่นให้ท่านผู้ชมดูนะ <laughs> พี่พันปั่นให้ท่านผู้ชมหน่อยโอ้โหขาไม่ถึง ตอนนี้อยู่ปไหนแล้วนะป ปสาม นะครับ ตัวเล็กที่สุดในห้องใช่ไหมพัน
ไม่ใช่
ไม่ใช่ด้วยใช่ใช่โอ้
จะมีผู้ชายเยอะกว่าหนู
มีผู้ชายเล็กกว่าอันนี้ต้องกลับไป พิจารณาใหม่แล้วนะเพื่อขยายกล้ามเนื้อ เอาไปเล่นอย่างอื่นนี่ไหมลูก
ใช่
ก็มีลูกบอลให้เล่นอยู่นะฮะ ที่บ้านก็มี เล่นไม่เป็นนะครับลูกบอล เตะอย่างเดียว อ่ะพัน ก็น่าจะเพียงพอกับคลิปนะฮะ สามนาที <laughs> เพราะว่าเครื่องเล่นมีอยู่ประมาณนี้ครับไม่ได้ไม่ได้เยอะนะฮะ
ยังไง
อ่ะพัน bye bye หน่อยลูก
บ๊ายบาย
หันมายิ้มแล้ว bye bye หน่อยหันมาดีๆยิ้มโอ้โหโอเคครับถ่ายไว้ให้ น้องพอสดูนะฮะว่า เดี๋ยวพี่ฝึกเล่นอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวมาเล่นตามพี่นะโอเคครับสวัสดีครับ